สวัสดีครับ
สวัสดีครับออฟครับ
กันครับ
Boss in the streets, I'm a boss with the sauce, I'm a boss in a beast, I'm a boss till I fall, I'm a boss on the beat, I'm a boss, spit it raw, I'm a boss, keep it G, and I walk in the talk.
ที่มาของคำว่า 24/7 ใช่ไหม ก็เหมือนแบบว่าออฟกันเนี่ยทำงานด้วยกันมา 8 ปีใช่ไหม 24/7 ก็คือเวลาที่เราเจอกัน คือเราเจอกันทุกวัน
ใช
เจอกันต่ลอดทั้งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบมันจะเป็นคำไหนดีวะที่เราบ่งบอกถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่เราทำงานมาตลอด 8 ปีเนี่ยเราก็มีแฟนๆเนี่ยคอย support เราสองคนเนี่ยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น
อืม
food support ไม่ว่าจะเป็นส่งความรักให้ตลอดเวลาทางออนไลน์ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยก็อยู่กับเราแบบตลอดเวลาเหมือนกันเราก็เลยมีชื่อนี้เข้ามาครับ
อืม อืม ใช่ครับ แล้วแบบว่าพอนึกถึง 24/7 แล้วเรานึกถึงอะไรนะ ร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้นะครับ พวกเราก็เลยอยากมาแจกจ่ายความสุขให้กับทุกคนเลยครับ 1 กาแฟครับ
อืม
กินเราจะได้ตื่น เอ้ย
ของกันเป็นแบบว่าเครื่องดื่มชูกำลังแล้วกัน
กินแล้วแบบ
เขาก็จะได้มีกำลังใจไง
มีแรง อุ้ยแก ไปกันใหญ่แล้ว อีกอันนึงผมขอเป็นน้ำเปล่าอะครับ เพราะผมรู้สึกว่ากระหายก็นึกถึงเรา กระหายก็นึกถึงเรา กระหายก็นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ย ให้ผัก เพราะคนไม่ใช่ผัก ห้ามทำสลัด
การจะให้น้ำผลไม้
ทำไม
เพราะว่ามันแบบว่ามันมีหลายรสชาติมีทั้งแบบเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
มีขมด้วยปะ
แล้วแต่ชนิด
<laughs> แต่ของเราไม่มีขมนะครับ คอนเสิร์ตเราไม่มีขม
น้ำอัดลมแล้วกันของกันอ่ะ
ซ่าเหรอ
มันจะมีความซ่ากินแล้วมันก็หายกระหายด้วยเพราะบางทีเราก็ต้องแบบว่ามีเติมความหวานเข้าไปบ้าง
ของผมขอเป็นเยลลี่แล้วกันครับ หวาน เคี้ยวแล้วมันแบบหนุบหนับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
Come and meet the limitless fun at BABII 24/7 Concert. Tickets are available on 9 March 2024 at Thaiticketmajor. Saturday, 20 April 2024.
มาสนุกและ happy Baby 24/7